เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปผจญภัยเพิ่มเติมฮะข้างหลังของเราฮะโลกนี้มีแต่ถ่านเราก็เข้าไปมาแล้วใช่ป่ะฮะโลกนี้มีแต่ lapis เราก็ไปมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยโลกนี้มีแต่ทองแดงฮะซึ่งโลกทองแดงน่ากลัวนะไม่รู้สิมันเขียนเห็นป่ะเนี่ย watch out for lightning ให้ระวังฟ้าผ่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน และตอนนี้ฮะประตูทองแดงของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยฮะข้างในมันจะเป็นยังไงจะอันตรายขนาดไหนอย่าลืมติดตามชมฮะเรามาเริ่มกันเลยครับดีดนิ้ว ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่กันต่อนั่นเองนะฮะ โลกนี้มีแต่ไก่ของเราเนี่ยฮะ มันมีหลายโลกเหลือเกินฮะ โดยเบื้องต้นฮะ ตอนนี้ฮะ เราจะไปอีกหนึ่งโลกเพิ่มเติมกันดีกว่านะฮะ นี่ความเดิมจากตอนที่แบบนานแสนนานฮะ เราเคยไปโลกนี้มีแต่ถ่านแล้วใช่ป่ะฮะ อ่ะ เคยไปโลกนี้มีแต่ lapis แล้วใช่ไหมฮะนี่ยังเหลืออีกหลายโลกเลยที่เรายังไม่ได้ไปเห็นป่ะ มีโลกแต่ lapis โลกนี้มีแต่ redstone โลกนี้มีแต่เหล็กโลกนี้มีแต่ควอนแหละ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 เห็นป่ะฮะ มันมีอีกหลายโลกมากๆที่เรายังไม่ได้ไปดังนั้นฮะ น่าจะเป็นการดีที่เราจะไปสำรวจโลกเพิ่มเติมกันโอเคป่ะ แต่ก่อนอื่นนะฮะ นี่ผมได้อุปกรณ์ใหม่อีกหนึ่งอุปกรณ์ฮะ มันก็คือ item นี้ฮะ ผ้าคลุมล่องหนอันน่ะผ้าคลุมล่องหนอันนี้เนี่ยฮะ ได้มาจาก เวลาเราไปสู้กับบอสในโลกสวรรค์โอเคป่ะฮะ ผ้าคลุมล่องหนอันนี้เนี่ยฮะพอเราใส่ฟึบเห็นป่ะ เราจะล่องหนนะฮะคือเราเนี่ยเราใส่ชุดเกราะอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เห็นเลยนะฮะรวมไปถึงเนี่ยพวกดาบเห็นป่ะฮะเนี่ยเราถือดาบโอ้โหห่อได้เนี่ยเวลาเราถือ item อะไรเนี่ยมันก็จะไม่เห็นด้วยเช่นกัน ดังนั้นฮะเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติเราแบบมาที่โลกนี้มีแต่ถ่าน แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> โอ้ยมันสูงกันโอ้ยโอ้ย จะเข้าประตู โอเคฮะเข้าประตูเรียบร้อยนี่พอเราเข้ามาในโลกนี้เสร็จปุ๊บเห็นป่ะฮะเนี่ยพอเรามีผ้าคลุมแบบนี้ปุ๊บเห็นป่ะ monster ไม่โจมตีเราเลย ของดีจะตายแมวเห็นป่ะฮะเราก็สามารถทำอะไรภายในโลกแห่งนี้ได้เดี๋ยวเราจะลองดูนะเราจะแบบทุบวางบล็อกแบบนี้นะฮะเนี่ยทุบวางบล็อกแบบนี้เห็นป่ะ monster ไม่เห็นเราเลยเฮ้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 ยของดีนะฮะใช่มันก็ไม่มีใครเห็นจริงๆ เดี๋ยวขอออกจากที่นี่แป๊บหนึ่งนะฮะจะ โอเคฮะเรียบร้อยดังนั้นฮะมาเราไปโลกอื่นๆกันดีกว่าคราวนี้ฮะผมไปอ่านคอมเมนต์มานะฮะทีมงานแคปมาให้อ่านซึ่งเขาก็จะบอกอยู่นะว่าเฮ้ยไอ้เจ้าโลกทองแดงอันนี้เนี่ยฮะต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าทองแดงใน Minecraft เนี่ยรู้กันอยู่ใช่ป่ะมันสามารถขึ้นสนิมได้ใช่ป่ะฮะซึ่งการขึ้นสนิมมันเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ประตูพังดังนั้นฮะเรามาดูซิว่าไฟแช็กทำยังไง ก็คือใช้ block of lapis แบบนี้เดี๋ยวขอย้ายประตูตรงนี้ก่อนละกันโอเคป่ะฮะเราจะย้ายประตู Nether เนี่ยฮะไปไว้ที่อื่นเพราะว่าประตูเข้าใจไหมเนี่ยดูดิประตูสวรรค์โอ้ดูดีประตูฐานประตูอะไรพวกเนี้ยฮะอันนี้มันแบบมันของเก่าแก่เกินฮะเราจะเอาออกไปฮะเดี๋ยวเราจะเอาประตูอื่นๆมาแปะไว้ตรงนี้นะฮะ ทุบตามภาษา obsidian แป๊บหนึ่ง จึ๊บโอเคฮะขออนุญาตลวกๆชั่วคราวนะฮะเราจะเอาประตู obsidian นะฮะมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะฝากไว้แบบนี้ก่อนนะฮะแล้วก็กระโดดสูงเหลือเกินนะฮะ นี่ฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> อ้ายสูงเกินเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนี่อย่างนี้นะฮะโอเคตึงตึงตึงนะฮะฟึบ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 แล้วก็แปะไฟเป็นพิธีนิดนึงแปะทำไมก็ไม่รู้แต่ก็อยากจะแปะนะฮะนี่ฮะ โอเคแล้วไฟแช็กของเราอยู่ไหนอีกแล้วนะฮะไฟแช็กเราหายตลอดเลยโอเคอันนี้ไฟแช็กถ่านอยู่นี่ แล้วไฟแช็กประตู Nether เราอยู่ไหน หายทุกทีเลยอันนี้ประตู lapis นะฮะอยู่นี่ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำไฟแช็กใหม่ตั้งแต่ต้นอีกแล้วนะฮะเหมือนเดิม ไหนๆก็แล้วเดี๋ยวขออนุญาตปั่น item นี้แป๊บหนึ่งนะฮะนี่เราจะต้องคลิกขวาคลิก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  มองไม่เห็นมือใช่ไหมเคืองใจอันนี้ฮะคลิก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 นะฮะเราจะต้องทำไฟแช็กเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะไฟแช็กครั้งที่แล้วหายนะฮะไม่รู้จะหายไปไหนอีกแล้วจริงๆเราควรจะทำอุปกรณ์ให้มันแบบ ปั่นแร่อัตโนมัติได้แล้วนะขี้เกียจนะฮะเดี๋ยวไหนดูซิฮะได้ gravel มาเพิ่มเติมอ่ะขอ gravel หน่อยครับขอบคุณครับ และสิ่งเราจะต้องการก็คือนะฮะเราอยากได้ flint ดังนั้นก็ทุบวางทุบวางไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะได้ flint โอเคฮะยอดเยี่ยมฮะเราก็ได้ flint มาเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวขอทำไฟแช็กธรรมดาแป๊บหนึ่งนะฮะเหล็กไม่มีอีกไฟแช็ก อ่ะไม่เป็นไรฮะเราซื้อเหล็กมาก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งไหนดูซิเรานี่ฮะเราก็จะซื้อเหล็กแบบนี้แบบนี้โอเค แล้วเหล็กมันก็อยู่ในตัวเราตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมโอ้โหน่าเกลียดอ่ะนั่นแหละฮะเราก็ได้ไฟแช็กมาลักษณะคล้ายแบบนี้คราวนี้ฮะขออนุญาตทำกล่องเก็บไฟแช็กแป๊บหนึ่งแล้วกันเพราะว่าไฟแช็กเนี่ยมันมีหลายชนิดโดยเบื้องต้นฮะอ่ะไฟแช็กธรรมดานะฮะเราเอามาจุดประตู Nether ตรงนี้ก่อนนะฮะฝากจุดแบบนี้ปุ๊บนะฮะยังไม่ต้องเข้า Nether ฮะเราจะไปประตูโลกวิเศษกันดังนั้นไฟแช็กธรรมดาไว้ตรงนี้อ่ะแล้วไฟแช็กถ่าน นี่ฮะพวกไฟแช็กถ่านเราก็จะไว้ในนี้นะแล้วก็ไฟแช็ก lapis ไว้ในนี้โอเค และที่รู้ๆกันฮะขั้นตอนต่อไปฮะทำไฟแช็ก copper ทองแดงนะฮะซึ่งมันจะต้องใช้ block of lapis เยอะอีกแล้วนะฮะเรามี lapis เยอะขนาดนั้นไหมฮะไหนดูซิ lapis ไหนดูสิฮะเรามี lapis เยอะไหมฮะจริงๆ lapis ก็ คือจริงๆ lapis มันปั๊มจากไก่ได้นะแต่ว่าพอดียังไม่ได้ว่างปั๊มนะฮะเนี่ยฮะเราก็ได้แบบ lapis มานิดๆหน่อยๆนะฮะน่าเศร้าเหลือเกินไม่เป็นไรครับใช้เงินแก้ปัญหานี่ฮะเงิน ใช้เงินแก้ปัญหานะฮะนี่ฮะเอา lapis ออกมาแบบนี้แบบนี้นะฮะแบบนี้โอเค แล้ว <laughs> ไม่ ขอโทษครับ <laughs> โอ้ยมือลั่นครับนะ คือผมจะเอา lapis มาอัดบล็อกเข้าใจป่ะ แล้วก็กลายเป็น ครับที่ย้อมสีฟ้าขอบคุณมากฮะสีน้ำเงิน ไม่เป็นไรครับเรายังพอมีเงินนะฮะเราก็ใช้เงินแก้ปัญหาต่อไปนะฮะนี่ฮะเงินแก้ปัญหาครับเงินแก้ปัญหา และก่อนจะ craft ตั้งสตินิดนึงลักษณะคล้ายแบบนี้เราต้องการ lapis อีกกี่บล็อกฮะเราต้องการทั้งหมด8บล็อกนะฮะซึ่งเรามีอยู่แล้ว2ก็ต้องการอีกเนี่ยตึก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 ซึ่งเงิน เงินหมดแล้ว เลี้ยงไก่เพิ่มเติมเลี้ยงไก่สักวันไก่พวกนี้อาจจะมีประโยชน์นะเลี้ยงไว้ก่อนและเนื่องจากว่าเราต้องการเงินแบบเร่งด่วนนะฮะดังนั้นฮะเราจะเอา cobblestone พวกนี้นะฮะมาเทขายแบบเร่งด่วนฮะนี่ฮะเอา cobblestone เนี่ยฟาร์มอัตโนมัติของเราเอามาขายแป๊บหนึ่งฮะนี่ฮะเอามาขายป๊อปป๊อปแบบนี้นะฮะขายเขาเรียกว่าแบบอยากได้เงินมากนะฮะตอนนี้แบบร้อนเงินสุดๆเลยนี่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 ในโลกแห่งความจริงก็ร้อนเงินเหมือนกันครับเพราะอะไรฮะเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องหนึ่งเครื่องเก่าลาโลกไปแล้ว แอบนินทาฮะเมื่อวานเพื่อนสนิทของเราป้ายยามือถือมานะฮะป้ายยาปุ๊บก็ซื้อเลยนะฮะยี่ห้อเป็นยี่ห้อจีนนะฮะยี่ห้อแบบฮันนออันยี่ห้อนั่นแหละครับ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายนะฮะนั่นแหละครับ ถึงไหนละ ตึกตึกตอกตึกตอกอ๋อใช่ฮะแล้วเราก็สามารถเอาไอ้นี่มาแบบนี้ก็ได้นะฮะนี่ฮะพวก cocoa bean โอเค เขาเรียกว่าแบบวิธีการปั๊มเงินแบบเร่งด่วนฉุกเฉินนะฮะนี่ฮะนี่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 ฮะเราก็มานั่งขาย cocoa bean นะฮะขายถั่วนะฮะขายถั่วมีถั่วไหมถั่วหมดแล้วอ๋อ เอาจริงๆนะฮะเราควรจะเริ่มทำธุรกิจปั๊มเหรียญทองได้แล้วเห็นป่ะเนี่ยก็คือสามารถทำได้โดยการเอา golden bean ก็คือเหมือนเราเอาถั่วธรรมดาเนี่ยฮะมาวางไว้ตรงกลางแล้วล้อมรอบด้วยทองแค่เนี้ยมันก็ได้เนี่ยสามารถปั๊มเงินอะไรได้แล้วอ๋อดูดิฮะเสียดายเงินมากเลยอ่ะอ๋อช่างมันฮะเพื่อเป็นการไม่ทำให้เครียดจนเกินไปนะฮะแล้วก็จะโยนเข้าไปในทุ่งสาลีปิ้ว แล้วเราก็จะมองไม่เห็นอีกต่อไปนะฮะมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดใจมากเลยอุตส่าห์ซื้อมาแล้วก็แบบ <coughs> ขอบคุณนะครับและในขณะเดียวกันนะฮะเราจะต้องซื้อไอ้เจ้าสิ่งนี้ด้วยฮะมันก็คือcopper ingot นะฮะเราต้องซื้อที่เป็นแบบทองแดงแบบเนี้ยแล้วก็อัดบล็อกเพื่อทำเป็นประตูด้วยเหมือนกันแล้วโหเราใช้ตั้งกี่เหรียญ6เหรียญบ้าบอนะฮะแพงแพงอ่ะใช้6เหรียญก็อ่ะซื้อไปครับนี่ฮะเงินแก้ปัญหาแต่ตอนนี้เงินเริ่มจะไม่ค่อยจะมีแล้ว <laughs> เงินไม่ค่อยจะมีแล้วอ่ะโอเคฮะทองหมดยังทองหมดแล้วนะฮะชีวิตน่าเศร้าดูดิได้ทองแดงมากี่ก้อนได้มา7ก้อนโอ้โห แล้วกว่าเราจะทำประตู copper ทองแดงได้ อีกนานเหลือเกินดังนั้นฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ และคราวนี้เนี่ยฮะไอ้เจ้าประตู copper ของเราเนี่ยอย่าลืมนะฮะเอาขวานไปด้วยเพราะว่าอะไรคือไม่รู้เหมือนกันไงว่าไอ้เจ้าประตูของเราเนี่ยมันจะขึ้นสนิมเมื่อไหร่ดังนั้นฮะเอาขวานไปด้วยเสมอโอเคและหลังจากนั้นฮะเราจะต้องมาเริ่มทำไฟแช็กใหม่ทั้งหมดนะฮะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยฮะเราต้องการถ่านก่อนซึ่งถ่าน block of ถ่านโอ้ยกระโดดสูงรำคาญจังเนี่ยฮะเราต้องการถ่านจำนวนมากแบบนี้ก่อนเนาะ ซึ่งเราก็จะต้องเอาหินมาแปลงแบบนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็ทำไฟแช็กถ่านซึ่งเราก็จะต้องใช้บล็อก Ambrosium แน่นอนฮะมันอ่านว่า
Ambrosium.
Ambrosium ซึ่งรู้สึกไอ้เจ้า Ambrose เนี่ยอะหมดแล้วใช่ไหมดังนั้นฮะเรามาสกัดเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะสกัดแร่ Ambrose แป๊บหนึ่งนะฮะนี่วาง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 คือมันขี้เกียจมันมีวิธีอะไรสกัดที่ฉลาดกว่านี้ไหมก็คือเอามาเผาอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยฮะชั่วคราวไปก่อนชั่วคราวไปก่อนนะฮะอนาคตเดี๋ยวค่อยทำพัดลมเผาแร่ที่มันดีกว่านี้อันนี้คือแบบ <laughs> โอ้กระโดดสูงอีกแล้วยืบ โอเค <gasps> ไปแล้วก้อนเมฆเราไปแล้ว cobblestone เราไปแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะแล้ว cobblestone มันจะกลับลงมาใช่ไหมฮะมันจะกลับลงมา เดี๋ยวสักพักหนึ่ง cobblestone มันก็จะกลับลงมานะฮะ ฮัลโหล <laughs> cobblestone จะกลับลงมาไหมฮัลโหล เอานี่ไงกลับลงมาแล้วเอ๊เพื่อ <laughs> บางครั้งก็อยากจะสงสัยตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบเพื่ออะไรนะฮะโอเคฮะนี่เราก็สกัด emerald เพิ่มเติมแบบนี้โอเค แล้วเราก็มาอัดบล็อกแบบนี้อ่ะฮะโอเคแล้วเราก็มา craft แบบนี้นะฮะทำไฟแช็กถ่านเผื่อเพิ่มเติมไปเลยขาด block of ถ่านทำแบบนี้เพิ่มเติมแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะต้องมาล้อมรอบด้วย lapis ใช่ปะโอเคฮะนี่เราก็มีไก่ lapis เพิ่มเติมแล้วดังนั้นก็ทำแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็ล้อมรอบไปเลยฮะ แบบนี้ อ๋อใช้ฐานล้อมรอบอ๋อขอโทษฮะนี่ฮะเอาฐานมาล้อมรอบตัวมันเองแบบนี้เอ๊ะ อ๋อใช้ไม้นะฮะต้องใช้ถ่านไม้แป๊บหนึ่งนะต้นไม้ที่มันเป็นถ่านแป๊บหนึ่งนะฮะมันอยู่ไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอไปหาไม้เพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะฮะเข้าไปที่โลกนั้นฮะฟึบหายตัว <laughs> โอ้โหขี้โกงอย่างสุดซึ้งเลยอ่ะโอเคฮะเราก็ เข้ามาในนี้โอเคนะฮะ monster ไม่เห็นเรานะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นฮะเราก็จะมาใช่ไหม monster คงไม่เห็นเราหรอกเนาะถ้าเห็นนี่ผมจะตื่นเต้นมากเลยนะฮะสวัสดีครับพวก monster ทั้งหลาย <laughs> โอ้ยมีความสุขซะเหลือเกินนะที่ monster มันไม่เห็นเราเนี่ยแล้วเราก็สามารถกระโดดแป๊บหนึ่งนะถ้าเฮ้ยสนถ้าเกิดสมมติเราฟัน monster เฮ้ยสน ถ้าเราฟัน monster ชึบ เฮ้ย อ้าว คือถ้าเกิดสมมติเราฟัน monster monster จะเห็นเราใช่ไหม อ๋อ อ่ะโอเคฮะดังนั้นฮะเราก็อย่าไปฟัน monster จบป่ะจบนะฮะอันนี้เหมือนเราจะต้องทำเป็น coal wood นะฮะไม้ที่ไม่มีหน้าอ่ะฮะ นี่ฮะทำประมาณแบบนี้โอเคอ่ะทำเพิ่มเติมอีกหนึ่งอันโอเค ยังไม่จบเพียงเท่านี้ฮะเราจะต้องมาอัปเกรดต่อฮะเราต้องเอามาทำแบบนี้ป่ะฟึบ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  ไม่ใช่ฮะต้องเอาไม้ lapis อ่ะได้นี่ฮะเอาไม้นะฮะมันอาจจะดูยากนิดนึงนี่เอาไม้ที่เป็นตอไม้ lapis ฮะมา craft รวมกันแบบนี้มันก็จะได้ไม้ที่ไม่มีหน้านะฮะก็เป็นเหมือนไม้ทั่วไปทุบออกมาแล้วกันฮะสีไม้น่าเกลียดน่าเกลียด เอามา craft แบบนี้ฮะ แล้วเราก็จะได้เป็น copper นะฮะรับของรางวัลทำเพิ่มเติมไปเลยฮะเย่และเก็บเอาไว้ก่อน1อัน ชื่อ achievement มันบอกว่า watch out for lightning ให้ระวังฟ้าผ่า ฟ้ามันจะผ่าเราเหรอไม่มั้ง <laughs> ไม่มั้งนะฮะโอเคเราฝากไว้ในนี้ก่อนมันจะเป็นไปได้ไหมในโลกทองแดงอันนั้นนะฮะฟ้ามันจะผ่าเปี้ยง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 ก็ไม่รู้เหมือนกันรอดูแล้วกันซึ่งตอนนี้เงินของเราพอแล้วละมั้งไม่รู้สิฮะอ่ะลองมาซื้อดูแล้วกันฮะนี่เรามาที่ shop นะฮะแล้วก็มาซื้อทองแดง เย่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 เงินหมดก็วันนี้แหละเดี๋ยวอนาคตเราค่อยทำการเงินให้มันแข็งแรงกว่านี้ฮะไหนดูซิเราได้ทองแดงครบแล้วหรือยังฮะปึ๊บนะฮะ7 8 9 10ขาดอีก3ก่อน โอเคฮะพร้อมเรียบร้อยฮะเมื่อกี้ลืมกดอัดโอเคป่ะดังนั้นฮะตอนนี้ฮะเราก็จะเอา cobblestone มาจำนวนหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้ cobblestone แน่นอนฮะหมดตูดเรียบร้อยเพราะว่าเราเอามานั่งแลกของพวกนี้นะฮะมาเรามาเริ่มทำประตูกันดีกว่านะฮะซึ่งเดี๋ยวเราเก็บของที่ไม่จำเป็นแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้โอเค ซึ่งขอบประตูฮะเราจะใช้เป็น แป๊บหนึ่งนะซึ่งขอบประตูฮะเราจะใช้เป็นขอบ cobblestone อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราขี้เกียจนะฮะแล้วก็แบบนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมา1 2 3นะฮะแล้วก็1 2 3ปึ๊บปึ๊บนะฮะแล้วก็ป๊อกป๊อกแบบนี้โอเคฮะ ลวกๆชั่วคราวไปก่อนนะฮะเพราะว่างบประมาณทองแดงเรายังมีไม่เยอะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ทำนี่ฮะไฟแช็กตรงนี้เอามาจุดให้เรียบร้อย อย่าลืมฮะใส่ผ้าคลุมล่องหนให้เรียบร้อยก่อนนี่ผ้าคลุมล่องหนนะฮะจุ๊บอ่ะใส่สิฮะปิ๊บ โอเคครับผ้าคลุมล่องหน1 2 3ฟึบโอเคฮะ อุ้ยอุ้ยตัวอะไร อุ้ยสุนัขจิ้งจอกโอเคฮะอันนี้โลกนี้มีแต่ทองแดงนะฮะก็ไม่ได้เหมือนจะมีอะไรน่ากลัวแต่ก็ยังไงก็ตามฮะเราก็จะรีบทุบประตูแบบนี้ไปก่อนนะฮะและหลังจากนั้นฮะเราก็จะรีบขึ้นไปข้างบนนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมี monster อะไรออกมายังไงนะฮะนะ monster เริ่มออกมาแล้ว monster เริ่มออกมาแล้วโอเคป่ะฮะแต่ว่าเรามีผ้าคลุมล่องหนอยู่กลัวอะไรเอาใช่ป่ะเอ้ย รำคาญกระโดดสูงจริงๆเลย <laughs> โอเคฮะเราก็ขึ้นมาสูงประมาณขนาดนี้นะครับแล้วเราก็ทำเป็นอะไรให้มันปลอดภัยนิดนึงนะฮะสังเกตว่าภูมิภาคโลกนะฮะหรือ terrain เนี่ยฮะหน้าตาเหมือนเดิมเด๊ะเลยแค่เปลี่ยนสีโลกแล้วก็จำนวน monster นะฮะซึ่ง monster ครั้งนี้เนี่ยมันมี cave spider ด้วยนะคิดสภาพนะถ้าเกิดเราไม่มีผ้าคลุมล่องหนเนี่ยตายแล้วบอกเลย <laughs> ตายแมวกันพอดีนะฮะโดยเฉพาะแบบเอฟเฟกต์ติดพิษเนี่ยก็รู้กันอยู่นะฮะมันจะทำให้เราแบบปางตายเลยเดี๋ยวถอดไอ้เจ้านี้แป๊บหนึ่งรำคาญแล้วก็เดี๋ยวประตูเดี๋ยวเราค่อยวางแล้วกันโอเคป่ะฮะเราแปะแบบนี้เอาไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บนะฮะคราวนี้เราก็จะต่อทางมานิดนึงนะฮะซึ่งถามว่าต่อทางเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันฮะอยากจะต่อฮะมาเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าฮะใส่รองเท้าให้เรียบร้อยโอเคฮะแล้วก็ฟึบ สวัสดีครับพวก monster เห็นป่ะรู้สึกฟินมากเลย <laughs> monster ไม่เห็นเรานะฮะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนี่ฮะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงสุนัขจิ้งจอกน้องน่ารักมากเลยโอเคฮะแล้วเราก็นี่ฮะตัดไม้แบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะตัดไม้จนกว่าไก่มันจะออกมาโอเคป่ะฮะซึ่ง อันนี้ไงไก่ออกมาแล้วโอเคฮะซึ่งเราก็จะจับไก่ เอ้ย จึ๊บโอเคฮะไก่ จิ๊บโอเคฮะเราก็ได้ไก่ทองแดงมาเรียบร้อยฮะเอามาอีกสักประมาณ1ตัวแล้วกันซึ่งเราก็จะ ตัดมาแบบนี้นะฮะสวัสดีครับฮัลโหล รอไก่ ไก่ จิ๊บจิ๊บไก่ไม่ร่วงเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยพอเรามีผ้าคลุมล่องหนมันดูแบบขี้โกงจริงๆอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะที่ผ่านมานี่คือเราวิ่งเป็นลิงเลยนะครั้งนี้คือแบบชีวิตดีดีชีวิตดีดีชีวิตดีดี <laughs> เร็วขอไก่หน่อยเร็วไก่ไม่ออกมาให้เราเลยอ่ะเฮ้ย อ้าวไก่เฮ้ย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  เฮ้ย ทำไม creeper มันเห็นเราหรือว่าเราเข้าไปใกล้เกินไปหรือยังไงเอ้ยแป๊บหนึ่งนะถ้าเราเข้าไปใกล้เกิน เกี่ยวเหรอ เฮ้ย โอเคคือการล่องหนเนี่ยมันก็คือล่องหนโอเคเข้าใจแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปใกล้มากเกินไปเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเขาได้กลิ่นมนุษย์อะไรประมาณนี้ไง โอเคฮะสมเหตุสมผลอยู่แต่ไก่มันก็ ไม่น่าเลยนะฮะไก่ของเราเดี๋ยวไปหาใหม่เพิ่มเติมแป๊บนึงนี่ไง copper เต็มโลกเลยอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> เดี๋ยวอนาคตเราก็ปั๊มทองแดงได้อยู่แล้วเราไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ขอตามหาไก่ก่อนไก่จ้า รู้สึกว่าไก่ได้แค่ตัวเดียวเองอ่ะมันไม่ยอมได้เพิ่มเติมเลยถ้ามันไม่ได้ไก่เพิ่มเติมก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราค่อยไปผสมไก่เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะตามนั้นฮะถ้าเกิดเราไม่ได้ไก่เพิ่มเติมก็ไม่ว่ากันนะฮะนี่เน่นี่เน่ เย้ ดังนั้นฮะประตูตรงนี้เราก็ค่อยๆสร้างอย่าง นะฮะประตูตรงนี้เราก็ค่อยๆสร้างอย่างแบบระมัดระวังนิดนึงนะฮะแต่เอาจริงนะฮะประตูเมื่อกาลเวลาผ่านไปสนิมมันก็ขึ้นอยู่ดีดังนั้นก็ต้องปล่อยให้มันขึ้น1 2 3นะฮะเราวางขอบมุมให้มันสวยๆหน่อยละกันโอเคป่ะฮะนี่ฮะวางขอบมุมแบบนี้อนาคตถ้าสนิมมันจะขึ้นเดี๋ยวค่อยมาแคะมันอีกทีหนึ่งแบบนี้ฟึบ ฟึบโอเค จุดไฟกับโลกไม่เป็นไรได้ไก่ตัวเดียวก็ได้ฮะนี่โยนไก่เข้าไปและหลังจากนั้นเอาไก่ธรรมดามาแบบนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เอาเมล็ดซีดมาสักนิดนึงแบบนี้แบบนี้แล้วดูสิ โอเคแค่นี้เห็นป่ะฮะเราก็ได้ไก่ทองแดงเพิ่มเติมฮะเดี๋ยวเราผสมพันธุ์ไก่ทองแดงเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาตีนิ้วฮะ แต่ระหว่างนี้ฮะเราไปแก้แค้นในโลก Nether กันสักหน่อยละกันฮะจำได้ใช่ไหม Nether โหดมากนะฮะไปเข้าไป Nether ก่อนแล้วก็ใส่ผ้าคลุมล่องหนเอ๊ <laughs> ขี้โกงอย่างสุดซึ้งเลยไปเราไปแก้แค้นกันดีกว่านะฮะซึ่งใน Nether Fortress เนี่ยฮะหรือป้อมใน <gasps> นั่นแหละฮะเราไปที่ป้อม Nether กันดีกว่านะฮะมันจะอันตรายสักนิดนึงอยากรู้ด้วยไงว่าแบบเอ้ยในนั้นเนี่ยฮะมันมีอะไรบ้างนะฮะว่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราถ้าเราเดินไปเนี่ยไอ้เจ้า piglin มันจะต้องตบเราแน่เลยแป๊บหนึ่งนะเราเอาดาบแล้วเราก็ฟึบแบบนี้ก่อน แบบนี้นี่เนี่ย เกือบตายแมวเราโอเคฮะ ไปฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศเธอด้วยเหมือนกันเจ้าลูก piglin ฮัตชิว <laughs> นิสัยไม่ดีนะเนี่ย <laughs> ลงไปแล้วโอเคนั่นแหละฮะเดี๋ยวไปตามล่าของในนั้นแป๊บหนึ่งนะฮะอยากรู้ว่าใน Nether Fortress เนี่ยฮะมันเป็นยังไงบ้างซึ่งที่ผ่านมานั่นนะฮะไอ้เจ้าตัวแท่งไฟอ่ะอันตรายอันตรายเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้ฮะแน่นอนฮะเรามีที่ล่องหนเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นไม่ต้องกลัวอะไรจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคซึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะลงไปข้างล่าง แป๊บหนึ่งนะฮะแปะไฟตึ๊บตะเอ๋ตะเอ๋โอเคฮะ จ้า จ้า ลงไปเอ้ย โอเคฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ การที่เราสู้กับ monster มันทำให้การโอ๊ย แป๊บหนึ่งนะฮะ เราโดนเปิดโปงตำแหน่งแป๊บหนึ่งนะอุด <laughs> ขออุดแป๊บหนึ่งนะฮะไหนดูสิฮะเขายังเห็นเราอยู่ไหมตาเอ๋โอเคฮะมันจะปลอดภัยนะฮะโอเคฮะนี่ฮะเราก็ทำแบบนี้ ปึ๊บโอเคเขาเรียกว่าเราล่องหนก็ต้องทำตัวให้มันเงียบๆเข้าไว้นะฮะดังนั้นฮะเราก็ลงไปข้างล่างโอเคสวัสดีฮะข้างล่างนี้มีอะไรบ้างหรือเปล่าระหว่างนี้ฮะแปะไฟไหนดูสิมีอะไรบ้างหรือเปล่า monster เยอะดีจริงๆเลยนะฮะแต่เอ๋ <laughs> โอ้ไม่นะลืมเอาอาหารมาอ๋อเดี๋ยวขอลองลงไปข้างล่างก่อนแล้วไปแอบดูซิว่ามีอะไรตื่นเต้นบ้างนะฮะนี่อ่ะ Terrible Fortress ก็ถ้าเกิดสมมติอาหารมันหมดจริงๆเดี๋ยวค่อยวิ่งกลับไปอีกทีนึงฮะ โอเคฮะมาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรจากกล่องพวกนี้บ้างฮันนาโอเคฮะ ฟึบ โอเคฮะได้ทองได้ saddle ก็ดีเหมือนกันฮะก็ดีโอเค อันนี้ได้อะไรบ้างทาดา โอเคฮะก็เหมือนจะดีอะทุบไหนได้อะไรเพิ่มเติมอีกมันจะยิงเราไหม มันจะยิงเราไหมไอ้มันยิงเรา โอ้ยทำไมเขาเห็นเราอ่ะ นานี้เราผ้าคลุมล่องหนมันผ้าคลุมล่องหนจริงปะเนี่ย <laughs> ผ้าคลุมล่องหนจีนแดง ไม่รู้สินะโอ้ ทำไมเขามองเห็นเราอ่ะ ดูดิเห็นป่ะเขาเห็นเราทั้งหมดเลยเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวขอวิ่งไปเอาอาหารแป๊บหนึ่งโอเคป่ะเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วมองไม่เห็นนะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคไปเราไปสำรวจข้างล่างกันดีกว่านะฮะแล้วดูซิว่ามันจะมีของอะไรในกล่องที่น่าสนใจบ้างนะครับโอเค เดี๋ยวเลี้ยวมาแบบนี้นิดนึงเลี้ยวขวาอ่ะดึงโอเคฮะตรงนี้ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ อะ คือเราไปเข้าใกล้เขามากเกินไปไงอ่ะไหนดูซิมีอะไรมีของโอ้ยเสียงดัง โอเครู้สึกตรงนี้มันจะมีอะไรเดือดๆนะฮะดังนั้นฮะเราก็จะเจาะทะลุไปเลยสวัสดีครับ <laughs> นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมมันเยอะจังเลยโอ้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 โหโอเค โอ้ยคือผมไม่อยากจะฟันเดี๋ยวมันโดนซอมบี้พิกแมนเข้าใจป่ะโอเคฮะตรงนี้มันดูเงียบสงบดีเหมือนกันนะฮะมันเงียบสงบ <laughs> เงียบสงบเกินนะฮะโอเคตรงนี้เป็นไบโอมบาซอลซึ่งจึ๊บโอเคไม่ได้มีของอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่แต่เราก็จะเอานะครับแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ มันเหมือน Nether Fortress มันแปลกๆปะเดี๋ยวนะ มันเป็น Nether Fortress 2อันประกบกันเหรอเนี่ยดูดิทำไมทางเดินมันแบบ เอ๊ะอ่ะขึ้นมาข้างบนฮะ ปิ้วเนี่ยฮะเราขึ้นมาข้างบนก่อน ขึ้นมาข้างบน โอ้ยผมชอบไอ้เจ้าอุปกรณ์ชอบอุปกรณ์กระโดดสูงจริงๆเลยมันทำให้ชีวิตแบบ สบายใจโอเคฮะเราขึ้นมาข้างบนตรงนี้ฮะเนี่ยดูดิมันเป็นทางเดินที่ยาวไกลมากเลยนะ โอเคซึ่งตรงนี้ฮะมันมีไอ้เจ้า โอ้ยติดพิษ แม่ชีวิตดีจริงๆนะชีวิตที่ดีชีวิตดีที่ลงตัวสำหรับใน Nether ตรงนี้จริงๆเลย นี่ฮะเราก็ค่อยๆจัดการเขาแบบนี้โอเคฮะหลบ โดดอีกแกอ่ะโอเคฮะตรงนี้มีทางลงนะฮะเราก็มาเดินสบายๆข้างล่างแบบนี้ดีกว่า เนาะตรงนี้มันดูเงียบสงบดูดิแล้วไอ้เจ้าพวก Wither Skeleton เนี่ยฮะเกิดเยอะด้วยน่าสนใจ เราจะได้หัวกะโหลกกับเขาบ้างหรือเปล่าเอ้ยได้หัวกะโหลก เฮ้ยได้หัวกะโหลกด้วยโอเคครับเก็บอาจารย์สุดยอดได้หัวกะโหลกละโอ้ยผมว่า monster เยอะเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วโอเคฮะเราขออนุญาตหนีกลับบ้านก่อนนะครับหนีกลับบ้านก่อนนะครับไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยกลับบ้านแล้วฮะกระโดดข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ตกโลกตายไหมเนี่ยนะฮะเราหนีความจริงทุกอย่าง กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ลงตรงนี้ เงียบสงบ ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีผ้าคลุมล่องหนเนี่ยฮะเราจะรอดเหรอไม่น่ารอดนะอู้ diamond ใช่ป่ะฮะต้องขอขอบคุณผ้าคลุมล่องหนนะถ้าเกิดสมมติใครที่ยังไม่ได้เล่นซีรีส์นี้นะฮะรบกวนไปสู้กับบอสก่อนฮะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะง่ายมากถ้าเรามีผ้าคลุมล่องหนนะฮะโดยเบื้องต้นฮะนี่ฮะเราได้สิ่งที่เราต้องการเหมือนกันนะเนี่ยก็คือเรา อะไรอะอะไรมาจากไหนไอ้โอ้โห jump scare ตกใจหมดนะฮะนี่ฮะเราก็ได้ soul sand มาจากไหนกัน ขอโทษครับเนี่ยฮะเรา จะมีอะไรมายุ่งกับเราอีกไหมนี่ฮะเราก็ได้ soul sand นะฮะแล้วก็ Nether wart ของเราเรียบร้อยซึ่งทั้งหมดนี้ขออนุญาตเก็บกลับบ้านให้หมดนะครับโอเคผมว่าผมไม่อยู่ที่นี่แล้วกลับบ้านดีกว่าคือไอ้พวก soul sand แล้วก็ Nether wart พวกเนี้ยฮะมีประโยชน์เก็บไปก่อนฮะตอนนี้ผมเริ่มลำใหญ่แล้วแป๊บนึงรำคาญกลับบ้านยังไงเนี่ยกลับบ้านกลับบ้านโอเคฮะเรากลับบ้านทางนู้นนะฮะโดยที่ว่าโอ้ยยิงกันจังเลยได้ของที่ต้องการมาแล้วไง soul sand กับ Nether wart ฮะสองสิ่งสองอย่างเนี่ยฮะคือสิ่งที่ดีนะฮะไปออกกลับบ้านซึ่งเดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ขออนุญาตทำฟาร์มชั่วคราวนะฮะนี่ฮะทำฟาร์มชั่วคราวแป๊บหนึ่งฟึบ ตึ๊บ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 อยากจะบอกอะไรให้ฮะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่น Minecraft เก่าแก่นะรู้หรือเปล่าว่าไอ้พวก Nether wart แล้วก็ soul sand เนี่ยฮะถ้าอยากจะปลูก Nether wart เนี่ยต้องปลูกใน Nether เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดปลูกในโลกปกติเนี่ยมันจะไม่โต สมัยก่อนนะสมัยก่อนที่แบบไอ้พวก Nether wart มาใหม่ๆอ่ะเป็นอะไรที่ลำบากมากนะฮะต้องไปทำฟาร์มใน Nether แล้วแบบอันตรายอันตราย แต่ว่าเดี๋ยวนี้สบายหน่อยปลูกที่ไหนก็ได้ หรือมันเป็น bug ก็ไม่รู้นะฮะสมัยก่อนเอาเถอะนะมันเป็นเรื่องเก่าแก่ฮะแค่มาเล่าสู่กันฟังให้ฟังเฉยๆฮะอันนี้เราได้อะไรฮะเราได้ template ฝากไว้ก่อน แล้วก็ไอ้พวกชุดเกราะม้าเนี่ยเพื่อ ขออนุญาตโยนทิ้งนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นสำหรับเราสักเท่าไหร่เราก็คงไม่มาขี่ม้าอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ป่ะฮะ ชุดเกราะทองโยนทิ้ง ซึ่งขั้นตอนเลี้ยงไก่เนี่ยฮะโอ้ใช้เวลายาวนานอีกเหมือนเดิมนั่นแหละฮะก็เดี๋ยวคงยกไปในคลิปถัดๆไป เห็นหรือเปล่าฮะนี่ดูตรงนี้นี่ดู grow time ใช้เวลาตั้งพันกว่าวินาทีนานเหลือเกินรู้แหละว่าสามารถเอาเมล็ดยัดเข้าไปได้แต่มันก็เปลืองอ่ะใช่ป่ะรวมถึงอันนี้ด้วยฮะ breeding cooldown นะฮะหรือ breeding CD เนี่ยฮะใช้เวลาเท่าไหร่ฮะใช้เวลา 300 วินาทีนะนาน ซึ่งยังไงก็ตามฮะเดี๋ยวขอเลี้ยงไก่แล้วก็ขยายพันธุ์ไก่ตรงนี้ไปก่อนละกันฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปฮะเราจะไปโลกถัดไปกัน ซึ่งมันก็คือโลกนี้มีแต่ redstone นั่นเองฮะซึ่งโลกนี้มีแต่ redstone มันจะมีอะไรสุดโหดนั่นแหละฮะรอติดตามชมในคลิปถัดๆไปแล้วกันฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับจ้าลงหนคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบาย ถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่อย่าลืมกดไลค์กำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย